ที่ลานนาคาเฟ่
อ้าวไปทำอะไรอยู่นั่นอ่ะ
เอาบ้านฉัน
นะ บ้านใครอ๋อ
พาไอ้น้องจะไปอาบน้ำไง
เออ
ก็แกจะไปถวายพระใส่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไปให้เขาพักเนาะ ไปเดี๋ยวให้เขาพักก่อนเดี๋ยวจะออกไปโทรศัพท์หมอนี่จะโทรศัพท์เขาจะเช่าอันนั้นนะ เขาสั่งไว้เขาสั่งมา
ค่ะ
หลวงปู่จะหยิบอีกก็เลย อ๋อเขาเขียนแบบ
เอาไปเลี้ยงซอยเนี่ยค่ะ เอาไปเลี้ยงช่วยแน่ เขาเอามาปล่อย แถวเนี้ยเขาชอบเอามาปล่อยวัด แล้วก็มีคนใจบุญเขาเอาไปด้วยนะเขาก็เอาไปสองตัวสามตัวแล้วค่ะ
ฉันมา นะ
อยู่บ้านก็หมาเยอะหกตัว
สุดยอด อันนี้ไม่ใช่หรอกอันนี้มันคงจะเสร็จแล้ว
ก็เลยเอาไปไว้บ้าน อ๋อ จ้ะ จะมาขายวัน
มองล่างมามันมีหมาจรจัด
หลวงปู่ผมลานะจ๊ะหลวงปู่จะได้พักผ่อนนะ
เดี๋ยวดูหมาจรจัด
ครับผม
ตัวเมีย ตัวเมียอ้วน แมวนี่มันฉีดยาคุมได้ไหมหรือต้องทำหมันอย่างเดียว
ได้
ชื่นใจนี่
ฉีดยาคุมได้แต่ต้องรอลูกโตหน่อย6
สุดยอดนะ
เดือน
อ๋อ
เดี๋ยวขอปิดโทรศัพท์
ได้แต่ไม่ต้องใส่ยาคุมเยอะ
เขาบอกให้ผมเอาไปให้เขาด้วยไง
มาปังปัง
เดี๋ยวไปถามราคา
เมื่อวานก็เงียบ
เดี๋ยวบอกราคาก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าผม
มีทุกสูตรจ้าหลายราคา
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผม
จ้า
มีนอกมีใน
จ้าเมื่อวานก็เงียบมาเจอไม่หน่อย ให้มันปังปังเข้าไปเมื่อวานก็เงียบ
เนาะ
ต้องดูนะว่ามันท้องหรือท้อง
เห็นตรง
ผมก็หยิบมาเนี่ยผมที่จริงผมจะไม่หยิบด้วย
จ้า เออ
ที่จริงผมจะไม่หยิบด้วย
ค่ะ มันเป็นที่
ไม่รู้เอะใจยังไงผมหยิบมา
ได้มาไกลจะได้ให้หลวงปู่เป่าปัดเป่าให้มันเลยนี่
ตั้งใจ ตั้งใจ
เออมันเลย
ไม่
ต้องคิดถึง
คิดถึง